สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอป แลกเงินค่ะ มันก็จะเป็นรูปกระปุกหมูแบบนี้นะคะ เราก็สามารถโหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ค่ะ อันนี้คือเงินที่เขา ให้เรามา ก็คือแต้มนั่นแหละที่เขาให้เรามา เราจะดูว่าเราได้จากอะไรบ้าง เราก็กดตรงเลขศรเอลูกศรตรงนี้ เราก็จะสามารถเช็คได้ว่าเราได้รับเงินจากตรงไหนบ้าง แล้วก็มีการเพิ่มแต้มได้ด้วยการเชิญเพื่อนๆนะคะ กดที่เนี่ยที่มันเป็นรูปคนตรงนี้ มันมีหลายช่องทางเลยเวลาเลือกชวนเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook อีเมล ไลน์ เอส เอ็ม เอส Twitter หรือว่าคัดลอกค่ะ ทีนี้จะลอง ทีนี้จะลอง ให้เพื่อนดูนะคะ รอสักครู่นะคะ มันก็จะโพสต์แอปนี้ไปที่ Facebook เรา ถ้ามีคน ถ้าเราโพสต์อย่างเงี้ย แล้วมีคน เข้าไปโหลด เออ เราก็จะได้ แต้มสะสมมาเพิ่มอีกนะ ก็ต้องใช้เวลาโหลดนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ อันนี้เราก็สามารถดูได้ด้วยนะคะว่าโหลดยังไงบ้างนี่ สามพันหกร้อย แต้มก็จะสามารถแลกได้ สามร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย แต้มก็จะแลกได้ ห้าร้อย บาท หนึ่ง หนึ่งหมื่นแต้มก็จะสามารถแลกได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับ แอปแอปนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย